ข่าวลือ ชุมชนจีนเกิดเหตุร้าย กับการย้ายศาลเจ้าพ่อเสือ สมัยรัชกาลที่ 5 หลายครั้งข่าวลือคือข่าวลวงที่สร้างความตระหนกตกใจให้ผู้คนอย่างหนัก หนึ่งในกรณีนี้คือในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีข่าวชุมชนจีนจะเกิดเหตุร้าย เกี่ยวพันกับการย้ายศาลเจ้าพ่อเสือ จากถนนบำรุงเมืองไปอยู่ที่ถนนตะนาว รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีกรณีที่คนทรงเจ้าอาศัยความศรัทธาของราษฎร ใช้คำพยากรณ์เป็นตัวแพร่กระจายข่าวลือเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์บางประการ เนื่องจากยุคนั้นมีการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมตะวันตก ต่อเนื่องจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการขยายพื้นที่และเส้นทางคมนาคม โดยเฉพาะการขยายถนนซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ใน ความทรงจำ ตอนหนึ่งว่า ในรัชกาลก่อนได้ทำถนนเจริญกรุงให้เป็นทางใช้รถและสร้างตึกแถวทั้งสองฟากทำนองเดียวกัน แต่ถนนบำรุงเมืองมีตึกและร้านเรือนราษฎรตั้งค้าขายมากอยู่แล้ว สองฟากถนนมิได้เป็นที่ว่างเหมือนอย่างถนนเจริญกรุง การที่ขยายถนนจะต้องรื้อตึกเรือนของเดิมมาก จึงโปรดให้ว่ากล่าวกับเจ้าของที่ใครจะปลูกตึกแถวเองตามแบบหลวงก็ได้ หรือมิฉะนั้นก็จะออกเงินพระคลังข้างที่สร้างตึกแถว และจะเก็บค่าเช่าใช้จนคุ้มต้นเงินก่อนจึงคืนให้เจ้าของเดิม กรมดำรงทรงเล่าต่อว่าการขยายถนนบำรุงเมืองครั้งนั้น มีศาลเจ้าของชาวจีนเป็นตึกใหญ่ตั้งอยู่ริมถนนบำรุงเมือง เรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อเสือ อยู่ในพื้นที่ส่วนที่จะขยายถนน รัชกาลที่ 5 จึงพระราชทานที่หลวงแห่งหนึ่งริมถนนเฟื่องนคร เพื่อเป็นที่ตั้งของศาลนี้และจะสร้างศาลใหม่พระราชทานแทนศาลเดิม อย่างไรก็ตามมีชาวจีนส่วนหนึ่งไม่พอใจจะให้ย้าย คิดอุบายให้เจ้ามาเข้าคนทรงพูดจาพยากรณ์ว่าหากย้ายจะเกิดภัยอันตรายต่างๆ จนเกิดความหวาดหวั่นในหมู่ชาวจีนสำเพ็ง และขอแห่เจ้าเพื่อความสบายใจ รัชกาลที่ 5 ก็ทรงโปรดให้จัดการแห่ตามประสงค์ และเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร ณ พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ ซึ่งกรมดำรงก็เสด็จไปดูการแห่ด้วยเช่นกัน กรมดำรงทรงเล่าใน ความทรงจำ อีกว่ากระบวนที่แห่นั้นเป็นอย่างจีนมีธงทิวล่อโก๊ วงดนตรีบรรเลงในพิธีต่างๆ ของชาวจีน มีคนทรงเจ้าแต่งตัวใส่เสื้อกั๊ก นุ่งกางเกงและโพกหัวสีแดงนั่งบนเก้าอี้หามมาในกระบวน 2-3 คน บางคนเอาเข็มเหล็กแทงแก้มทะลุเข็มคาหน้ามาให้คนเห็น บางคนบันดาลให้คนหามเก้าอี้เดินโซเซไม่ตรงถนน เมื่อมาถึงพระที่นั่งรัชกาลที่ 5 ตรัสสั่งให้ตำรวจเข้าหามเจ้าโซเซ หามไปได้ตรงๆ คนดูก็สิ้นเลื่อมใส เมื่อเสร็จการแห่แล้วโปรดให้กรมเมืองประกาศว่าถ้าเจ้ายังขืนพยากรณ์เหตุร้ายจะเอาผิดกับคนทรงในไม่ช้าเจ้าเสือเข้าคนทรงอีกแต่คราวนี้ประกาศว่าที่จะโปรดให้ย้ายศาลไปสร้างใหม่นั้นเป็นการดีนัก เจ้าพอใจมากศาลเจ้าเสือยังอยู่ริมถนนเฟื่องนคร ใกล้วัดมหันจนทุกวันนี้ ศาลเจ้าพ่อเสือจึงย้ายจากถนนบำรุงเมืองไปตั้งอยู่ถนนเฟื่องนครหรือถนนตะนาว เช่นที่เห็นในปัจจุบัน